502นะครับ2ขาใหญ่ Stronger ความหนา2มิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงเดี๋ยวดูนะครับลักษณะการโค้งงอครับขว้างแรง เหยียบ ครับ 502นะครับ2ขาใหญ่ Stronger ความหนา2มิลลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ คนมีพื้นที่โล่งนะครับ โอเค ผ่านครับ503ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ รอบหนึ่งครับ หญ้ามันรกนิดนึงก็ช่วยทิศทางนะครับ สวยงาม ผ่านครับ504ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ สวยงาม รับได้ไหมพลาดครับอีกรอบครับ ผ่านครับ505ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ หาที่กว้างนะครับ แล้ว โชโอเคผ่านครับ506ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ หาที่ลงกว้างนิดนึงนะครับตัวนี้ โอเคหมดหูและคุณภาพผ่านครับอย่าลืมชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ